อีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือตัวที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะฮะ SCBX จ่อปิดดีลใหญ่ซื้อ Home Credit 30,000 ล้านนะครับ
ครับก็เมื่อวาน Bloomberg ก็ตีข่าวนะครับพี่ฟุกว่า SCBX เนี่ยเหมือนจะซื้อมูลค่าประมาณสัก900 ล้านเหรียญก็ตีเป็นประมาณ30,000 ล้านนะครับผม
ฮะ
แล้วก็คาดว่าถ้าเกิดมีรายละเอียดเนี่ยอาจจะ สัปดาห์หน้าอาจจะได้รู้มากขึ้นนะครับพี่ฟุกตรงนี้อยากจะถามนิดนึงว่ามันดีไม่ดียังไง
ฮะ คนที่ตีข่าวนี้คนแรกเนี่ยคือ Bloomberg เมื่อวานตอนเช้านะผมเห็นใน Bloomberg แล้วว่ามีข่าวนี้ออกมาแล้วก็ตอนบ่ายสื่อไทยก็เอาข่าวนี้มาเล่นต่ออีกรอบนะว่า Home Credit เนี่ยเขาพยายามจะขาย operation ของเขาที่เวียดนามแล้วก็เวลาขายธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยฮะเขาใช้คนซื้อเนี่ยไปประมูล bid แข่งกันว่าฉันให้เท่านี้คุณให้เท่านี้แล้วใครให้ดีลที่มันดูดีที่สุดเนี่ยเขาก็จะขายให้คนนั้นซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ราคานะฮะบางคนอาจจะให้ราคาสูงกว่าก็ได้แต่ว่าอย่างตอนถ้าจำกันได้ตอนที่ Citibank ขายธุรกิจบัตรเครดิตในเอเชียทั้งหมดเนี่ยแล้วสุดท้ายเลือกให้ UOB เนี่ย Citibank ก็บอกด้วยว่า UOB เนี่ยให้ราคาไม่ได้สูงที่สุดนะแต่ UOB รับประกันว่าเขาจะไม่ไล่พนักงาน Citibank ออกเพราะฉะนั้น Citibank ก็เลยว่าอ่ะฉันขายให้คุณเพราะอย่างน้อยพนักงานฉันก็ได้งานทำต่อไม่ได้กระทบแบบจิตใจพนักงานมากนักนะฮะเพราะฉะนั้น ราคาอาจจะไม่ใช่ ปัจจัยเดียวเท่านั้นที่ดีลมันจะปิดได้ให้กับใครได้นะฮะกลับมาเรื่อง Home Credit ผมเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงก่อน Home Credit เนี่ยเป็นบริษัทจากยุโรปทำธุรกิจสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยฮะแล้วก็มี operation ในหลายประเทศ มีทั้งฟิลิปปินส์มีทั้งอินโดนีเซีย แล้วก็มีทั้งที่เวียดนามมีอยู่ 3 อันใหญ่ๆในอาเซียน ซึ่งช่วงที่ผ่านมาในบริษัทแม่ในยุโรปเนี่ยคิดว่าฉันธุรกิจในเอเชียมันก็กำไรนะ แต่ว่ากำไรนั้นมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นฉันอยากจะขายธุรกิจในเอเชียทั้งหมด ก็คือขายเหมาเลย 3 อันเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะ แล้วก็ฉันจะไปโฟกัสกับธุรกิจในยุโรปแทน ทีนี้ตอนที่ขายเนี่ยเขาก็มีคนไปดูแหละ แล้วก็ไป bid นี่แหละ สุดท้ายคนที่มาซื้อได้เนี่ยคือเบของเรานี่แหละ ธนาคารกรุงศรีเนี่ยฮะ
อืม
แต่เบเนี่ยเลือกซื้อแค่ 2 อัน คือเอาแค่ Home Credit ที่ฟิลิปปินส์กับ Home Credit ที่อินโด แต่ไม่เอา Home Credit ที่เวียดนาม เบให้ผลว่าที่เวียดนามเนี่ยเขามีบริษัทที่ชื่อว่า SH Bank อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่อยากไปซื้อไปแล้วมันซ้ำกัน ฉันเลยขอแค่ 2 อันแล้วกัน Home Credit ว่าอ่ะโอเค ฉันขายเธอ 2 อัน เหลืออีกอันเนี่ยฉันเก็บไว้ก่อน แล้วก็เอาอีกอันเนี่ยมาประมูลใหม่อีกรอบว่าใครสนใจที่จะไปซื้อมั่ง ซึ่งไอ้เรื่อง Home Credit ที่เวียดนามเนี่ยมันอยู่ใน process ในการซื้อขายเนี่ยผมเข้าใจว่ามาสักพักละมาหลายเดือนละ แล้วก็มีแบงค์หลาย ๆ แบงค์ในเอเชียนะฮะโดยเฉพาะแบงค์ในไทยเนี่ยหลายคนก็เข้าไปดูแล้ว แล้วสุดท้ายก็เหมือนบางคนก็ไปดูแล้วก็ไม่สนใจ บางคนไปดูแล้วอ่ะโอเคมา bid แข่ง แล้วก็สุดท้ายจะเหลือแค่แบบไม่กี่แบงค์ผมเข้าใจว่ามีแค่2-3แบงค์ที่เหลือรอดมาถึงปัจจุบัน ว่าจะถึงวันที่ตัดสินใจเนี่ยว่า Home Credit จะถูกขายให้ใครเนี่ยฮะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานเนี่ย Bloomberg เขา report ว่าเหมือนจะกำลังจะปิดดีลแล้ว และเหมือนคนที่น่าจะได้เนี่ยน่าจะเป็น SCBX นะฮะก็คือเป็นธนาคาร SCB ของไทยเรานี่แหละ คำถามคือพอมีข่าวนี้ออกปุ๊บ คนจะอยากรู้ว่าดีลเนี้ยมันดีหรือมันไม่ดี
อืม
ผมขอเล่าอย่างนี้ว่า สมมุติถ้าเกิดผม ขายแบงค์20ให้น้องไบร์ทในราคา100บาท น้องไบร์ทเอาไหม
โอ้เอาเลยครับพี่ฟุก
แบงค์20ในราคา100แบงค์ต้องให้พี่100บาทแบงค์ไบร์ทคงไม่อยากได้ใช่ไหมเพราะว่าพี่ขาย20แบงค์ต้องให้พี่ไบร์ทต้องให้พี่100 บาท
อ๋อโอเคถ้างั้นไม่โอเค
โอเคใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพี่ขายแบงค์พันให้ไบร์ทในราคา100บาทแบงค์ก็เอาถูกไหม
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าราคาของ Home Credit เนี่ยมันคือ900แต่เราไม่รู้หรอกว่า valuation ของ Home Credit เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็นแบงค์20หรือแบงค์1,000ซึ่งณตรงนี้เราตอบไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่า financial performance เขา outlook เขามันเป็นยังไง ดังนั้นคนจะถามเยอะว่าดีลเนี้ยมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ย ให้ตอบตัวเนี้ยข้อแรกคือผมคงตอบได้ยาก เพราะเราไม่รู้ว่า ธุรกิจเนี่ยมันคือแบงค์20หรือแบงค์พัน แต่ถ้า ดูจาก Home Credit ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการหรือ portfolio เขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำกำไรได้โอเค แต่ว่ากำไรโอเคเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หมายความว่า ราคาที่ได้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก เพราะว่ามันต้องเทียบกับว่า กำไรในอนาคตมันจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเขาซื้อธุรกิจการเงินเนี่ยฮะเขาจะดูว่า balance sheet เนี่ยมัน clean หรือมันไม่ clean เพราะไม่ใช่ว่าทำกำไรดีแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำไรดีเป็นเพราะว่าคุณไม่ตั้งสำรองเลย
อืม
ลูกค้าที่เหมือนจะแบบจะย่ำแย่ไม่ย่ำแย่เนี่ย คุณก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอให้มันแย่ก่อนแล้วฉันค่อยไปตั้งเนี่ยเพราะฉะนั้น balance sheet มันอาจจะแบบไม่ได้แข็งแกร่งมากนักเพราะฉะนั้นราคาที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกเพราะคนที่ซื้อก็ต้องคิดว่าฉันซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยฉันต้องไปนั่งไล่ตั้งสำรอง
อืม
เพราะฉะนั้นกำไรที่เห็นว่าดีๆทุกวันนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ดีมากก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจัย moving part ก็คือแบบว่าความเสี่ยงความไม่แน่นอนเนี่ยมันแอบจะมีหลายตัวมากจนทำให้ตัดสินฟันธงตรงนี้ได้ยากว่าธุรกิจนี้มันดีหรือมันไม่ดี แต่ผมคิดว่าวันที่ประกาศดีลนี้ออกมาเนี่ยว่าสมมติถ้า SCBX ได้จริงนะ เดี๋ยวเขาคงต้องมีแถลงข่าวแหละว่าฉันซื้อธุรกิจตัวนี้มา แล้วก็ธุรกิจเนี้ยฉันคิดว่ามันคงดี ซึ่งมันคงต้องดีแหละ เพราะไม่งั้นคงไม่ยอมควักตังค์900 ล้านดอลลาร์ไปซื้อนะครับ แล้วก็คงจะมีตัวเลขมาให้เราได้วิเคราะห์กันว่าธุรกิจนี้มันดูจะโอเคหรือเปล่า หรือมันจะแพงไม่แพงอะไรยังไงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวพอร์ตที่จะซื้อเนี่ย 900 ล้านเนี่ย ถ้าคิดเป็น total loan เฉพาะสินเชื่อนะไม่ได้ total asset นะ สินเชื่อของ SCB เนี่ย ถ้า assume ว่าซื้อพอร์ตมา 900 ล้าน ก็คือตัวพอร์ตเขามีประมาณ 900 ล้าน แต่พอร์ตผมก็ใช้ว่าน่าจะมีประมาณสัก 2 billion ก็คือสัก 60,000 ล้านเนี่ยฮะถ้าคิดเป็น total สินเชื่อของ SCB ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะแค่แบบ 1 หรือ 2% แค่นั้นเอง ถ้าใช้ราคาที่ซื้อเนี่ยก็คือ 1% ถ้าใช้ราคาพอร์ตเนี่ยอาจจะสัก 2%เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ดีลเนี้ยมันจะดีหรือมันไม่ดียังไงนะ มันคงไม่ได้กระทบผลประกอบการของ SCB มากนักปีนี้
อืม
คือต่อให้ธุรกิจนี้ทำกำไรได้ 100%เลย มันก็กระทบกำไร bottom line SCB อาจจะแค่แบบสัก 2% 3%แค่นั้นเองนะฮะ
แต่นี้จริงๆถือเป็นดีลใหญ่ดีลแรกที่ SCB ออกไปต่างประเทศหรือเปล่าครับ
ใช่ดีลช่วงที่ผ่านมาเนี่ย SCB จริงๆ SCB ถ้าไปดูในแผนตอนที่เขาปรับเป็น SCBX เนี่ยหนึ่งใน vision ของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะทำธุรกิจในเอเชียทั้งหมด อาจจะไม่ถึงขนาดเอเชีย แต่ว่าอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจหลักที่เขาอยากจะไปนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาเวลาเขาไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเขาจะลงทุนภายใต้ under บริษัทที่ไปลงทุนของเขาเนี่ยที่ชื่อว่า SCB 10X
อืม
ซึ่งการลงทุน SCB 10X เนี่ยส่วนใหญ่จะลงทุนในไปการไปถือหุ้น เช่นไปลงทุนในบริษัท A แล้วก็ไปถือหุ้น 10%ลงทุนในบริษัท B ถือหุ้น 20%อะไรเงี้ยฮะซึ่งการมาแค่ผู้ถือหุ้นอย่างเดียวเนี่ยก็ให้ผู้ถือหุ้นใหญ่เขาหรือให้ผู้บริหารเขาเนี่ย run ต่อไปเองได้ แต่การไปซื้อ Home Credit เนี่ยถ้าซื้อจริงนะแล้วซื้อ 100%นะก็จะเป็นบริษัทแรกที่เขาไปซื้อ 100%แล้วแปลว่าเขาต้องไป run ธุรกิจนี้ด้วยตัวเขาเองจริงๆ ซึ่งก็น่าสนใจก็คือ 1 ถ้าเกิดเขาทำแล้วมันขึ้นจริงๆเนี่ยก็เพิ่มความเชื่อมั่นของตลาดว่าเดี๋ยวคงจะมีดีลต่อๆไป แล้วก็คงเชื่อมั่นว่า SCB คงทำได้ แต่ถ้าทำแล้วเกิดไม่ได้หรือมีปัญหาขึ้นมา หรือไม่สามารถขยายธุรกิจได้เร็วเหมือนที่หวังเนี่ยตลาดก็อาจจะแบบ เฉยๆนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วดีลต่อๆไปมันจะทำได้หรือเปล่าหรือมันจะมีดีลต่อๆไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นดีลเนี้ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเล็ก แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญใน sense ที่ว่าเป็นการพูฟแหละว่าบริษัท SCB เนี่ยจะไปข้างนอกประสบความสำเร็จหรือเปล่า เพราะช่วงที่มาเอาจริงๆอ่ะบริษัทไทยเนี่ยไปข้างนอกเนี่ยเยอะหลายบริษัท ทั้งกลุ่มพลังงาน ทั้งกลุ่ม ปูนใหญ่อะไรเงี้ยก็ไปข้างนอกเยอะค้าปลีกก็ไปข้างนอกเยอะ แต่หลายๆบริษัทก็ยังค่อนข้าง ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ไปก็กำไรแหละ แต่ว่ายังไม่ได้กำไรเหมือนที่เคยวาดฝันไว้ว่าตอนที่ไปครั้งแรกเนี่ยอยากได้กำไรเท่านั้นเท่านี้นะฮะเพราะว่าไปเนี่ยก็ หลักๆเนี่ยก็คือ culture เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องหลักที่ทำให้ธุรกิจไทยอาจจะแบบยังต้องปรับตัวเยอะ เพราะว่า ไปอย่างค้าปลีกเนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน พลังงานไปเนี่ยข้อจำกัดเรื่องกฎหมายแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน อยู่เมืองไทยเราขายน้ำมันแบบนี้ก็ขายได้เลย แต่เมืองนอกต้องขออนุญาตนู่นนี่นั่น หรืออาจจะมีคนฟ้องก็มี ค่าใช้จ่ายทางกฎหมายอะไรเงี้ยฮะไอ้ประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นหลักที่ทำให้การขยายธุรกิจต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะ มีปัญหาหรืออาจจะแบบไม่ได้สมหวังมากนักนะฮะเพราะฉะนั้น SCB เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบงค์ที่2อ่ะแบงค์ที่3แล้วกัน ถ้ารวมเบไปด้วยเพราะเบก็ไปข้างนอกเยอะแต่เบเนี่ยไปข้างนอกเพราะว่ามีบริษัทแม่เขาคือ MUFG เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วแต่บริษัทแบงค์ไทยแท้ๆไปข้างนอกเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่ามีแค่ BBL คนเดียวที่ไปในไซส์ใหญ่ๆข้างนอกนะฮะคือไปซื้อเพอร์มาต้ามาก็ SCB น่าจะเป็นบริษัทแรกๆแล้วกันบริษัทที่2ที่3เนี่ยฮะที่จะไปข้างนอกเดี๋ยวต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงนะฮะ
ครับก็
เห็นตามข่าวว่าน่าจะประกาศรายละเอียดได้ภายในปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้านะฮะเดี๋ยวต้องรอดูทิ้งว่ามันจะปิดได้หรือเปล่า
ครับพี่ฟุกขออีกคำถามหนึ่งคุณคมสิทธิ์ถามว่าดีล SCBX เนี่ยเทียบเบที่ซื้อ Home Credit ที่อินโดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเห็น Bottom Line เบยังไม่ฟื้นเลยครับ
อันเนี้ยเป็น point ที่ผมเล่าให้ฟังตอนที่งบแบงก์ออกแล้วผมเล่าให้ฟังจำได้ไหมครับว่าผมเอารูปเบมาให้ดูแล้วก็บอกว่าเบเนี่ยคอนโซลบริษัทปีแล้วเนี่ยคอนโซลทั้งปีคอนโซลโฮมเครดิตอินโดคอนโซลโฮมเครดิตเวียดไม่เวียดนามฟิลิปปินส์คอนโซล HH Bank ที่เวียดนาม ทุกครั้งที่คอนโซลมาเนี่ย top line เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะมันคอนโซลมานึกออกไหมแต่ bottom line เนี่ยมันยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย เลยไม่รู้ว่าจริงๆไอ้ที่คอนโซลมาเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไง และที่สำคัญเนี่ยเบเขาไม่บอกด้วยว่าไอ้บริษัทที่คอนโซลมาเนี่ย performance ของบริษัทเนี้ยทำกำไรหรือเปล่ากำไรเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ bottom line เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบยากว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าเบเป็นยังไงเพราะเบเขาไม่บอก แอบเดาเองว่าเผลอๆ SCB ก็อาจจะไม่บอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบได้ยากเหมือนกันว่าจะดีหรือมันไม่ดียังไงนะฮะแต่ถ้าดูจาก SCB ช่วงที่ผ่านมาเวลาเขาไปซื้ออะไรก็เขาค่อนข้างระมัดระวังเหมือนกัน แล้วก็เขาค่อนข้าง คิดดีแล้วแหละถ้าจะไปซื้อเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะคิดว่า ให้เดานะดีลอาจจะแบบไม่ได้แย่มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกอะคือดีลมันแค่ 1-2% น่ะดีไม่ดียังไงนะมันคงไม่ได้กระทบมากนักนะฮะระยะสั้นผมว่าคนคงสนใจปันผลมากกว่าว่าปันผลที่มันออกมาตูมใหญ่เงี้ยมันจะ maintain ได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ว่าน่าจะพอ maintain ได้นะ